วันนี้จะได้ไหมเนี่ย ร้านนี้คือแบบเซเลบมาทำเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะท่านนี้จะบอกเลยว่าเป็นเซเลบคนดังในวงการนี้เรียกว่าอ้ำก็ชิดซ้ายดีกว่า สวัสดีค่ะริฮาน่า
<laughs> อืมถ่ายกันมุมนี้เลยเหรอ ดอก
ก็คือคุณมิกซ์เฉลิมศรีนั่นเอง ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งมีเพลงใหม่ไป
ใช่ฝากฟังเลยนะคะ
วันนี้ทำสีอะไรคะ
วันนี้เราทำเป็นสีเป็นคนสวยเหมือนคนกับว่ามีแฟนแต่ก็ไม่มีแต่อยากทำให้เหมือนกับว่ามีแฟน เพราะว่าสีเก่ามันแรงมันเหมือนคนไม่มีแฟน
Get เลย get เลย get เลย เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาทำไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูตอนเสร็จของเขาด้วยเช่นกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าด้วยนะจ๊ะ
ตัวนี้
อันนี้คือผมต่อทั้งหมดนะคะ ผมที่เนี่ยนุ่มมาก ถึงแม้จะเป็นผมที่แบบกัดสีบรอนซ์แบบนี้เพื่อรอการทำสี แล้วก็มีแบบหลายไซส์หลายขนาดมาก คือถ้าเป็นเรื่องต่อผมอะต้องแบบที่นี่เลย
เส้นผมสวย่มากนะคะ
ใช เส้นผมซาลอนนะคะ
ไม่มีไส้เลยนะ
นี่เทคนิคการต่อผมของที่นี่ก็มีหลายแบบมากนะคะ เราก็สามารถเลือกให้เข้ากับทรงของเราได้ อันนี้คือแสกผมนะคะ เดี๋ยวเราจะ
อันนี้คือแบ่ง
ทำข้างในเป็นสีขาวนี้
ใช่แบ่งลายก่อน
จะเป็นนางพญาผมขาว ระหว่างรอทำสีนะคะ เราก็จะมากินข้าวกัน ข้าวจะเป็นยำขนมจีน แต่ว่าเป็นคลีนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำตกไก่คลีนนะคะ อร่อยนะ อร่อยเลยหิว อยากได้สีขาว แต่ตอนนี้เหลืองมาก จัดโคนรอบที่2นะคะ เนื่องจากว่าเราอ่ะต้องให้มันเป็นสีขาวเลย เราก็เลยต้องให้พื้นผมเราอ่ะขาวเลย ดูตอนนี้ดิ เป็นนางพญาผมขาวแล้วหนึ่ง ไหน อันนี้ก็คือสีผมเสร็จแล้ว
สีผมของคนดีๆอ่ะ
ชื่อว่าสีผมของคนดี
อืมสี
ที่จริงๆแล้วไม่ต้องดีก็ได้
ก็ดี
ก็คือแบบเขาต่อเป็นแบบช่อเล็กๆนะคะ อยู่ข้างใน
เออ
ตอนนี้กำลังต่อผมอยู่นะคะ ให้มันยาว แต่สีมันจะประมาณนี้ทุกคน จะเป็นผมแบบอย่างนี้ ข้างในจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ข้างนอกจะเป็นสีดำ หรือว่า two-tone นั่นเอง คือตอนนี้เกาหลีกำลังฮิตอยู่นะ นี่เป็นแบบลิซ่าไง สวย สวยมาก แล้วเวลามัดก็คือจะเป็นแบบสีหนึ่งอะไรอย่างนี้ ชอบมาก สวยมาก แล้วแบบต่อผมยาวอีกแล้ว come back to ผมยาวจ้า ก็ขอบคุณร้านเส้นผมซาลอนนะคะ เหนื่อยมากทุกคนคือวันนี้แบบทั้งวันมากนะคะ เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะก็กำลังจะลบหน้าแล้วก็อาบน้ำนะคะ ก็จะต้องมีการคลีนหน้านิดนึงนะคะ ก่อนอาบน้ำเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะคะ โอเค ให้ดูผิวก่อนนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จจริงๆก็ไม่ค่อยชินหรอกกับผมสีดำนะคะ เพราะว่าแบบไม่ได้ทำผมสีดำนานมากแล้วนะคะ แล้วก็เผื่อมีคนอยากรู้นะคะ ว่าช่วงนี้นุ่นใช้ครีมอะไรนะ ช่วงนี้นุ่นใช้เป็นตัวนี้นะคะ Giffarine Hya Intensive Whitening Pre Serum นะคะ ตัวเนี้ยนุ่นเคยใช้แล้วในคลิปวิดีโอนะคะ แต่ว่าช่วงที่หน้าผิวแห้งๆ หรือว่าผิวแบบไม่โอเคอย่างเงี้ยนุ่นก็จะหยิบมาใช้นะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเนื้อเซรั่มสูตรบางเบานะคะ แต่ว่าเข้มข้นมากสำหรับปลอบประโลมผิวก่อนบำรุงตัวอื่นนะคะ เนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อใสๆบางเบานะคะ ก็คือสามารถทาแล้วก็ทาตัวอื่นต่อได้เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวด้วยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีไฮยาลูรอนจากประเทศเยอรมันเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี flower extract จากฝรั่งเศส รวมถึง caviar lime extract จากออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นซากุระ extract จากเกาหลี ก็คือแบบส่วนผสมจากนานาชาติเลยจากเรียกได้ว่านำทุกส่วนผสมที่ดีบนโลกนี้นะคะ มารวมอยู่ไว้ในเซรั่มตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะบำรุงผิวหน้าของเราได้ไหม แน่นอนว่าเข้มข้น เวลานุ่นทานุ่นจะรู้สึกว่าแบบหน้าหายแห้งทันทีหลังจากแบบหน้าเหนื่อยๆแห้งๆสากๆมานะคะ ก็คือจะทาตัวนี้ก่อนแล้วก็จะเป็นบำรุงตัวอื่น ถ้าช่วงนี้มีสิวก็จะแต้มสิวด้วยนะคะ เนี่ยเป็นประจำเดือนมีสิวเอยๆใดๆ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการแบบขาดการบำรุงอะไรนะคะ ขั้นตอนต่อไปนุ่นจะทาเป็นตัวนี้ Giffarine Hya 3D Complex Lotion นะคะ จะเป็นแบบโลชั่นแต่เนื้อบางเบานะ คือถ้าก่อนนอนนะนุ่นจะทาไปเลยหนาๆหน่อยนะคะ เพื่อแบบทำให้แบบหน้าชุ่มชื่น แล้วก็มีการบำรุงให้หน้าแบบว่าอิ่มฟูฉ่ำอย่างนี้ เป็นไงวันแรกของนุ่น เปลี่ยนลุคแบบโคตรอะตัวนุ่นเองยังแบบยังรู้สึกไม่ชินเลยในวันแรกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ ไปนอนแล้ว เมื่อเช้าก็คือมี plan ไปคุยเรื่องบ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าอยากอุบบ้านไว้แบบเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็มากินข้าวเย็นนะคะ ก็จะมีได้แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงชื่อมุกนะคะ วันนี้จะมากินร้านคัดกันก็คือเป็นร้านโอมากาเสะที่ราคาไม่แรงมากแต่ว่าวัตถุดิบแล้วก็เมนูอ่ะอร่อยนะคะ มาสายแล้ว เพื่อนมาหมดแล้วจ้า เหลือแค่เรา นี่นะคะ เมนูแรกก็จะเป็นทูน่าวาซาบินะคะ แล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้รู้เลยว่านบลักไม่กินวาซาบิ อร่อยแต่ไม่เผ็ดเลยจานแรกเป็นคิเมได2ชิ้นนะคะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มเขาอร่อยมากทุกคนเป็นสาเกต้มบ๊วย จานแรกไป ชอบน้ำจิ้มเขามาก ราคาไม่แรงแล้วก็ใช้วัตถุดิบดีอย่างที่บอกนะคะ ก็คืออร่อยอยู่แล้วแหละ นี่ทุกคนโอโทโร่นะคะ ส่วนโปรดของนุ่นก็คือทูน่าติดมันนั่นเอง ยายได้ก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลง
ที่นี่คือ number one ราคาคอสแล้วก็รสชาติเขาแบบเป็นฟิวชั่นหน่อย
ตับปลาอากิโมะนะคะ นี่ และนี่คือสิ่งที่ชอบที่สุดเวลาไปกินโอมากาเสะอูนิจ้า พี่สาว โฮตาเตะแล้วก็โรยเปลือกส้มยูสุนะคะ นี่ หอยเป๋าฮื้อจ้า มากับข้าวนะคะ อร่อย ข้าวหน้าปลาดิบรวมนะคะก็คือเป็นแบบปลาดิบหั่นเป็นชิ้นๆรวมแล้วก็มีข้าว
ห่อไข่หวานไปกินบ้าน
ฮัลโหลทุกคนอรุณสวัสดิ์วันที่ 3 นะคะ วันนี้จะมีถ่ายคลิปนิดหน่อยนะคะ เราก็จะใช้เหมือนเดิมตัวนี้ Giffarine Hya Intensive Whitening Pre Serum นะคะ นี่เหมือนเดิม ก่อนแต่งหน้านะจ๊ะ คือตัวนี้มันซึมไวมากเลยอะปลื้มมากเลยอะถ้าสมมติว่าใครที่แบบมีผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื่น ผิวมันไม่มันนะ ทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอเลย สามารถใช้ตัวนี้ควบคู่กันไปได้นะคะ ก็คือเป็น 3D Compact Lotion นะ เนื้อบางเบานะคะ ไม่เหนียว ก็ทาก่อนแต่งหน้าเนาะ วันนี้เราจะไปนั่งตุกตุกเที่ยวทั่วไทยกันจ้า รอดูคลิปได้เลยตอนนี้คือแบบซึมไวมากนุ่นเป็นคนไม่ชอบรอไง เวลาแบบแต่งหน้าก็อยากแบบซึมไปเลย แล้วก็ทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าไปนั่งตุกตุกเที่ยวกรุงเทพกันจ้า ตอนนี้เราก็อยู่บนตุกตุกนะคะ ดูความลำบากของคนถ่าย ต้องทุ่มเทเพียงไหนก็จะได้แต่ละคลิปมาดู ล่าสุดก็จะตกตุกตุกแล้ว ครีเอทีฟของเราเพิ่งถึงบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มนะจ๊ะ ดูสภาพทีมงาน ไม่ไหวแล้ว นี่แต่หน้ายังแบบเป๊ะอยู่นะ ดูดิ มันไม่มันจริงทุกคน เซรั่มไฮยานะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ วันนี้ถ่ายงานเหนื่อยมากเลย ถึงแล้วทุกคน ร้านมีชื่อว่าเจ๊หมวยแจ่วฮอนนะคะ เป็นร้านจิ้มจุ่มที่อร่อยที่สุดตอนนี้เลย ก็ว่าได้และจองยากที่สุดรอคิวนานมาก คนนี้เป็นคนจองให้นะคะ คุณมุก เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกัน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคนถึงเลย ก็คือถึงอยู่กับมุก2คน รอเพื่อนคนอื่นนะคะเลยว่าอร่อย
คือเนื้อมาแล้ว
น่ากินมาก
จานแรก
แล้วเขาจัดไว้ให้แบบนี้หรูหรามาก เจ๊หมวยจิ้มจุ่มนะคะ เป็นร้านลับ นี่ร้านนี้คุณมุกเป็นคนบอกนะว่าอร่อยมากนะคะ
อ่ะคุณชิมน้ำจิ้มก่อน
เราหน้าตาก็ธรรมดานะ แต่ว่าขอชิมก่อน
สุดใจแล้ว
เปรี้ยวอะไรนักวะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มหวานค่ะ
น้ำจิ้มหวาน
คือบางทีกินก็จุ่มหวานแล้วมาผสมเปรี้ยวงี้
ชิมหน่อย
คือถ้ากินด้วยกันมันจะเข้ากันมาก
ถ้าหวานก็จะกลมกล่อม แต่ว่าถ้าเปรี้ยวก็คือแบบรสจัดจ้าน นี่ทุกคนให้ดูซุปก่อนนะคะ ซุปก็จะเป็นแบบผักชีเยอะๆ แล้วก็เขาใส่พริกด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมซุปกันนะคะ อร่อยนะ แต่ยังไม่สุด นี่
มันยังไม่นัว ต้องรอแบบมันร้อนสักพักเพราะว่าอันนี้แบบเพิ่งลงมา
ใช่ต้องรอเนื้อ แต่อร่อยนะ แบบถือว่าเป็นน้ำซุปที่เครื่องเทศเยอะสำหรับการไปกินจิ้มจุ่ม ที่ร้านจะมีเนื้อ2แบบนะคะ ก็คือจะมีเป็นเนื้อดาวกระจายอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเนื้อน่องลายนะคะ โอเค ไหนลองดิ น่ากินมาก จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวก่อนนะ
ละมุนไหม
อร่อยจริง อันนี้ลองน้ำจิ้มหวานนะคะ อร่อยจริง เข้าใจได้ ขอเนื้อดาวกระจายอีก10ค่ะ
จะพอไหมคะ
ไม่พอค่ะ
พอขายไหมคะ
<laughs> นี่มาแล้วเซเลบริตี้
มาไวมากเลยค่ะ กินหมดไป3 จานแล้ว
โอ้โห
อันนี้คือจานที่4
ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปออกช่องกัจจัง ถ้าใครที่อยากดูจิ้มจุ่มเจ๊หมวยเต็มๆ ก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง
กัจจังจิรา
จีร่านะจ๊ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่าง นี่ทุกคน อันนี้คือเนื้อน่องลายนะคะ เขาบอกว่าเนื้อน่องลายเนี่ยต้องค้างไว้5วิ เราก็จะมา5วิกันพี่สาว 5แล้ว
texture คือแบบกรุบกรุบ
นี่ชอบเนื้อน่องลายมากกว่าเนื้อดาวกระจาย เพราะว่ามันมีความแบบกรึบๆ ถ้าดาวกระจายจะนิ่มไปเลย ล่าสุดกระจังมาถ่ายคลิปก็คือติดใจแล้วตั้งแต่คำแรก
ตาย คำแรก ตาโตอ่ะ
ยังไม่ทันจะซดน้ำซุปใดๆบอกว่าต้องมาอีก
คอหมูย่าง นี่เราจะให้ช่องกินชิมว่าคอหมูย่างเป็นอย่างไร
เดี๋ยวสิ ช่องกินก็รอกล้องช่องกินก่อนเหมือนกันนะคะเดี๋ยว react ไม่เลียวไปดูเอง
2กล้อง 3 กล้อง
แม่ หวานและนุ่มมาก
คอหมูย่างอยู่ตรงนั้น ตาเราก็จดจ่ออยู่ตรงนั้น มาชิมคอหมูย่าง
โควิดด้วยกัน
อร่อยมาก
ตายได้เลย
ไม่ต้องจิ้มซุปอะที่ตอนแรกไม่อร่อยอะหลังจากต้มผักต้มเนื้ออะไรไปแล้วอะ อร่อยมากทุกคน ตอนนี้ซุปนัวมาก ลิ้นวัวย่างที่นี่คืออร่อยมากที่สุดในใจ น้ำจิ้มจะหมดแล้วอะคือแบบน้ำจิ้มอร่อยมาก
สั่งยัง
นี
ได่เอท
อันนี้พี่คัตโตะลิปตานะคะเสือร้องไห้อ๋อไม่ใช่
ห้าสี่สาม
ไม่เหมือนเขาเคยมารีวิวแล้วป่ะ
3 บาท 5 บาทก็เล่น ทำไมมันหอมขนาดเนี้ย
ลองกินแบบไม่จิ้มดู
มันมากเลยเนาะ
มันอร่อยมาก อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาเสือร้องไห้
จริง จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าเนื้อหรืออย่างแบบเป็นชาบูเนื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมา
เนาะ นี่กุ้งแช่น้ำปลานะคะ อร่อยมาก แล้วกุ้งสดเด้งแบบ
แต่ไอ้ไม่จี
ทุกคนอันนี้คือเนื้อยวนนะคะ คือไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต นี่เรามาชิมเนื้อยวนกันดีกว่า อร่อยมากยำมะม่วงกะปิหวานๆ แต่บอกว่าไม่ได้ใส่มะม่วง ใส่เป็นเนื้อลวก แล้วเนื้อคือแบบนุ่มติดมันอร่อยมาก
อืม
แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินหวานก็คืออด
ใช่อันนี้มันค่อนข้างหวานนะ
จริง
รสชาติจะหวานหวานเลยแหละ กะปิหวานอ่ะ
อรุณสวัสดิ์วันที่ 5 นะคะ ก็วันนี้จะไปซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อยนะคะ ก็แต่งหน้าใสๆบางๆแล้วกันเนาะ นุ่นก็จะใช้เป็นเซรั่มตัวนี้ตัวเดิมเลยนะคะ นี่กิฟฟารีนไฮยาจ้า ก็ทาทั่วใบหน้าและลำคอเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า ไปช้อปปิ้งที่ห้างกัน ซื้อของเข้าบ้านหนึ่งนะคะ เข็นรถไม่ได้แล้วเพื่อนก็ไม่ช่วยเลย
ซื้อของเข้าบ้านก็เป็น vlog เหรอ
<laughs>
ช่วยเข็นไม่กลัวเลยอะตอนช่วยยกขึ้นรถดิ เหมือนหลอกกูมายกของเลยอะ
นี่มีข้าว มีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มีทิชชู่ มีน้ำยาซักผ้าใดๆ เข้าได้ไม่ติด ฮัลโหล วันที่ 6 นะคะ ก็วันนี้เราจะไปเรียนเต้นกันนะคะ ก็คือจะเป็นท่อนฮุกของเพลง I'm Not Cool กับเพลง Good Girl นะคะ ก็ของคุณแม่ฮยอนอานั่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ How to กันนะคะ ก็รอติดตามด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าขอบอกเลยว่าเต้นเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่แต่งหน้าเนี่ยสู้ไม่ถอย เพราะว่ามีเวลาซ้อมแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะ โอเคก็ไปดูเบื้องหลังกันค่ะ มาเรียนเต้นนะคะแล้วตอนนี้คือเดินขึ้นบันได 4 ชั้นจ้ะ เพราะว่าอะไรลิฟต์เสีย เหนื่อยมาก คือยังไม่ทันได้เรียนเต้น <sighs> นี่น้องที่จะสอนเรานะคะ สวัสดีค่ะ ยังไม่ทันได้เต้นอะไรเลยเหนื่อยแล้ว วันนี้จะได้ไหมเนี่ย ฮัลโหลทุกคนอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 7 นะคะ ก็ตื่นเช้ามาวันนี้มี plan เยอะนิดนึงนะคะ ก็แค่คิดก็เหนื่อยแล้วแต่งหน้าเยอะแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเรียนแต่งหน้ากันนะคะ กับน้องไม้แล้วก็จะแต่งหน้าตรุษจีนกับวาเลนไทน์ไปด้วยเลยนะคะ เผื่อแบบว่าจะได้มีรูปลงจ้า เราก็จะทาเป็นตัวเดิมเลยนะคะ Hya Intensive Whitening Pre Serum นะคะ ก็ทาทั่วใบหน้าและลำคอเลย ทุกคนแต่อาทิตย์นี้คือแบบ plan หนักมากนะคะ แต่ว่าจะหนักแค่ไหนเนี่ยก็เอาอยู่ เพราะว่าทาตัวนี้แล้วแบบผิวเนียนเด้งใสมากนะคะ ดูดิ ขนาดแบบออกทุกวัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาร์กหน้าไปด้วยเลย เพราะว่าวันนี้หน้าเราอะทำงานหนักแน่นอนนะคะ หน้าตลกมากเลยพอมาร์กหน้าโอเคเดี๋ยวจะพาไปเรียนแต่งหน้านะจ๊ะ ลุคแรกเรานะคะวาเลนไทน์นี่
เบาๆนะคะ
เบาๆหรอ ขนตาก็การแสดงแล้วนะหนึ่ง
แค่ขนตาก็
เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จนะจ๊ะ แต่งเสร็จถ่ายเสร็จแล้วก็ลบ ความปัง ลุคต่อมานะคะ เรากำลังจะแปลงกายเป็นอมวยจีน ซึ่งตอนนี้พี่บอลก็กำลังปลูกส้มอยู่บนหัวนะคะ เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ มันคือส้มจริงอะทุกคน เมื่อเช้าให้พี่เลี้ยงมาซื้อมา
อร่อยเมื่อกี้ชิมแล้ว
ชิมแล้วด้วยล่าสุด
ชิมแล้วลูกนึงอร่อย
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะเป็นลุคจีนกันต่อนะจ๊ะ
ในการเขียน
ก็จะเขียนได้แต่ละตัวพี่สาว แต่ลุคเนี้ยไม่สามารถเขียนเองได้จริงๆอะเพราะว่า
มือเขียนเองยาก
ถ้าเขียนเองเขียนเข้ากระจก
กลับด้าน
พอจะถ่ายกลับด้านจ้า ไม่ได้ นี่ทุกคนอันนี้คือลุคแบบ finish นะคะสำหรับตรุษจีนนะ เขียนคำว่าเฮง จะบอกว่าแค่คิดถึงตอนลบก็เหนื่อยแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าแต่งหน้าทุกวันหน้าก็ยังเด้งเนียนใสอยู่นะคะ ไม่โทรมเพราะว่าการบำรุงผิวสำคัญนะคะ ต้องแบบบำรุงผิวดีๆ เสร็จแล้วกลับบ้านได้ เหนื่อยมากวันนี้นะคะ ใครที่ชอบ vlog แบบนี้นะคะ ก็เม้นมาบอกพูดคุยกับนุ่นหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอัดคลิปกันยาวๆ 7 วันเลยนะคะ สนุกมากเหมือนกันนะคะ เป็น vlog ที่แบบมาราธอนมากนะ แล้วก็แบบมาทีเดียวแล้วก็หายคิดถึงกันไปเลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจฮายาตัวนี้นะคะกิฟฟรีนฮายา Intensive Whitening Pre Serum นะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ตามนี้เลย นี่เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ราคานะคะต้องมีคนถามแน่นอนนะคะ ขวดละ 600 บาทนะ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบโหยราคาสูงนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็น Pre Serum ที่แบบตอบโจทย์คนที่แบบมีผิวมันผิวผสมนะคะ แล้วก็ใช้แล้วผิวดีขึ้นไวขนาดนี้ ส่วนตัวนุ่นคิดว่าคุ้มนะ ตอนนี้ผิวแบบ กระจกมากนะคะ ส่วนรอยสิวก็คือจางลงเรื่อยๆนะจ๊ะ ไม่เป็นรอยดำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบ Vlog 7 วันแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเม้นมา เดี๋ยวจะมาแบบ 7 วันบ่อยๆ จุกๆ นะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย